ที่มาคำว่าตอจุดๆเลขา ก.ยุติธรรม ชี้แจงปมพูดขู่ชาวเน็ตคุ้ยคดี Forex 3D เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ชี้แจงกรณีที่พูดถึงการขุดคุ้ยคนดังที่เกี่ยวข้องกับ Forex 3D ว่าอาจไปเจอตอเป็นการเปรียบเทียบและเตือนผู้ที่ขุดคุ้ยว่าหากเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงอาจถูกดำเนินคดีเปรียบเสมือนกับการไปชนตอไม่ใช่การไปเจอทางตันว่าที่ร้อยตรีกฤตฤทธิ์จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าเบื้องต้นได้รับรายงานว่าตัวแทนของเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมได้เข้ามาแจ้งความเอาผิดกระทิงที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วเมื่อเช้านี้ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นสิทธิที่สามารถกระทำได้แต่จากการตรวจสอบข้อมูลล่าสุดยังไม่พบว่ามีผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากการชักชวนหรือลงทุนของกระทิงและพวกเข้ามาแจ้งความเอาผิดกับกระทิงโดยตรงทั้งนี้หากสืบสวนสอบสวนของ DSI ปรากฏในภายหลังว่ากระทิงไม่ได้มีความผิดแล้วกระทิงจะฟ้องร้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาทหรือกลั่นแกล้งให้ได้รับโทษก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนแต่ยืนยันว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรมและกรมสอบสวนคดีพิเศษอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวส่วนกรณีที่ทางตัวแทนเครือข่ายเปิดเผยว่ามีแกนนำผู้เสียหายบางคนถูกผู้ที่อ้างตนเองว่าเป็นคนสนิทของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเข้ามาล็อบบี้พยายามไกล่เกลี่ยได้สั่งการให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้วแต่ยืนยันว่าไม่มีบุคคลใกล้ชิดของรัฐมนตรีคนใดไปกระทำการในลักษณะดังกล่าวแต่หากตรวจสอบว่ามีบุคคลที่ไปก่อเหตุดังกล่าวจริงก็พร้อมจะดำเนินคดีทางวินัยและทางอาญาทันทีส่วนกรณีที่มีการร้องเรียนให้สอบสวนบอลและโตศักดิ์สิทธิ์ในฐานะพยานยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวทาง DSI จะต้องดำเนินการแน่นอนซึ่งหากกระทิงบอลและพวกเข้ามายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมก็จะดำเนินการสอบปากคำเป็นพยานมาประกอบในคดีไปในคราวเดียวกันแต่นี่กระทิงและพวกยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาพบแต่อย่างใดส่วนกรณีที่ตนเองพูดออกไปว่าเพจรวบรวมผู้เสียหาย Forex 3D และบุคคลต่างๆหากออกมาขุดคุ้ยลงไปมากๆให้ระวังไปเจอต่อคำว่าต่อในที่นี้หมายถึงการขุดคุ้ยข้อมูลของคนดังที่มีข้อมูลว่าเป็นแม่ข่ายต่างๆให้ระมัดระวังเพราะหากผลสืบสวนสอบสวนออกมาแล้วไม่เป็นความจริงบุคคลที่ขุดคุ้ยอาจถูกดำเนินคดีในความผิดตามพรบ.คอมพิวเตอร์หรือหมิ่นประมาทได้ซึ่งตนเปรียบเทียบว่าการถูกดำเนินคดีเป็นเหมือนตอไม่ได้หมายความว่าจะไปเจอคนใหญ่คนโตหรือบุคคลใดมากดดันยืนยันว่าตั้งแต่เริ่มดำเนินการในคดี Forex 3D ตนเองและ DSI ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาไม่มีบุคคลใด สามารถกดดันตนเองได้ และที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีคนใหญ่คนโตหรือบุคคลใดกดดันมา ซึ่งตนยืนยันชัดเจนว่าหากมีการกดดันจากกลุ่มบุคคลใดก็ตาม จะนำเรื่องออกมาเปิดเผยให้สาธารณชนรับทราบทันที เพราะตนเองก็ยอมรับไม่ได้ หากจะมีการกดดันด้วยวิธีการต่างๆ เพราะผู้เสียหายที่ได้รับความเดือดร้อนจากคดีดังกล่าวมีเป็นจำนวนมาก ยอมเอาเกียรติของตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาเป็นประกัน และพร้อมจะพลีชีพหากมีผู้มากดดัน